สมเด็จพระจักรพรรดินีเออเชนี เดอมอนติโค ยูเจนีแห่งฝรั่งเศสทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งฝรั่งเศสพระองค์สุดท้ายและเป็นพระชายาในสมเด็จพระจักรพรรดินโปเลียนที่สามแห่งฝรั่งเศสประสูติณแคว้นเกรนาดาสเปนพระองค์จึงทรงเป็นชาวสเปนโดยกำเนิดมีพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวคือมกุฎราชกุมารนโปเลียนยูเจนีแห่งฝรั่งเศสรัชสมัยของพระองค์สิ้นสุดลงในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ จากการปฏิวัติทำให้ระบอบกษัตริย์ในฝรั่งเศสสิ้นสุดลงเป็นครั้งที่สามหลังจากประเทศต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงมากมายในการปกครองระหว่างระบอบสาธารณรัฐกับระบอบกษัตริย์จากการปฏิวัติฝรั่งเศสสมเด็จพระจักรพรรดินีเอเชนีเดอมอนติโคประสูติในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ที่แคว้นเกรนาดาประเทศสเปนเป็นบุตรของคาเปโนเดอพาลาฟอกยีปอโตคาเรโรเขาแห่งมอนติโจกับมาเรียมานูเอลาเคริกเพทริกเขาเตสแห่งมอนติโจพระเชษฐภคินีของพระนางคือมาเรียฟรานซิสกาเดอซาเลสปอโตคาเรโรเดอพาลาฟอกเคริกแพทริกเป็นที่รู้จักกันในนามพาคาผู้ซึ่งสืบต่อมรดกของตระกูลและเป็นดัชเชสแห่งพานาเรนดาแกรนดีแห่งสเปนและเคาเตสแห่งมอนติโจในพิธีอภิเษกสมรสของพระนางยูเจนีทรงใช้พระยศเคาเตสแห่งเทบาหรือเคาเตสแห่งมอนติโจแต่ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าตำแหน่งเคาเตสแห่งมอนติโจนั้นเป็นตำแหน่งของพระเชษฐภคินีของพระนางส่วนตำแหน่งเคาเตสแห่งเทบานั้นพระนางทรงได้รับมาหลังจากพระบิดาของพระนางสิ้นพระชนม์พระนางยูเจนีเดอมอนติโจกลายเป็นที่รู้จักในฝรั่งเศสพระนางได้ศึกษาในปารีสณสำนักชีที่ล้ำสมัยในสมัยนั้นคือบาซิลิกาแห่งซาแคโคอูนที่ซึ่งพระนางได้รับการศึกษาในแบบคาทอลิกเมื่อเจ้าชายนโปเลียนหลุยแห่งฝรั่งเศสกลายเป็นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่สองพระนางและพระชนนีได้ไปแสดงความยินดีที่พระราชวังอิลิซีที่นั่นที่พระนางได้พบกับจักรพรรดิในอนาคตผู้ซึ่งพระนางได้สมรสด้วยในวันที่ สามสิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เจ้าชายนโปเลียนปฏิเสธแผนการที่จะสมรสกับเจ้าหญิงคาโรล่าแห่งวาซาซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระราชินีแห่งแซกโซนีและเป็นพระนัดดาในพระเจ้ากุสตาฟที่สี่อดอล์ฟแห่งสวีเดนและทรงปฏิเสธเจ้าหญิงอเดลเฮสแห่งโฮเฮนโลเฮ ลานเกนเบิร์ก พระราชนัดดาในสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักร การกล่าวปราศัยบนราชบัลลังก์ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม จักรพรรดินโปเลียนที่สามได้ทรงประกาศการมั่นอย่างเป็นทางการ พระองค์ได้ดำรัสว่าข้าชอบผู้หญิงคนนี้ คนที่ข้ารักและเคารพ ที่ไม่มีใครรู้ และเป็นผู้ซึ่งเป็นมิตรไมตรี และเป็นผู้เสียสละ คู่รักที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนี้ ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ เสียดสี จากสหราชอาณาจักร หนังสือพิมพ์เดอะไทม์ได้เขียนว่าเราได้รู้บางสิ่งที่น่าขบขัน คือเหตุความรักในจักรวรรดิฝรั่งเศส ซึ่งเรียกว่าคู่แข่งด้านหน้าของอังกฤษ และกระตุ้นให้สร้างความขุ่นเคืองมากที่สุด พระราชวงศ์ รัฐบาล ประชากรในเขตพระราชวัง และเขตรอบนอก และการกระทบกระเทือน การสมรสครั้งนี้ ทั้งหมดเป็นความอัปยศอดสูของฝรั่งเศสที่วิเศษที่สุด เขาเตสชาวสเปนวัย ยี่สิบหก ชันษา ผู้ซึ่งมีเชื้อสายตระกูลเก่า หนังสือพิมพ์อังกฤษได้บรรยายด้วยการปกปิดข้อเท็จจริง ทำให้ไม่มีคำอธิบายที่ดีพอสำหรับราชวงศ์โบนาปาร์ตในวันที่ สิบหก มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า พระนางได้ให้กำเนิดพระโอรส คือมกุฎราชกุมารนโปเลียน ยูเจนีแห่งฝรั่งเศส ด้วยพระสิริโฉม พระจริยวัตรที่งดงาม และสติปัญญาของพระนาง มีส่วนช่วยทำให้การปกครองดำเนินไปด้วยความรุ่งโรจน์ พระนางมีพระสหายสนิทมาก คือเจ้าหญิงพอลีน ฟานเมตเตอร์นิก ภริยาในเอกอัครราชทูตออสเตรียในปารีส ผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากในสังคมและพระราชวงศ์ พระนางทรงสนพระทัยเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระนางมารีอังตัวเนตได้จุดประกายให้พระองค์สนพระทัยในเครื่องแต่งกาย ข้าวของเครื่องใช้ และการตกแต่งภายใน แบบศิลปะนีโอคลาสสิก ในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก แห่งฝรั่งเศส ด้วยพระนางทรงมีความรู้และเฉลียวฉลาด พระสวามีจึงปรึกษาพระนางอยู่เสมอ เมื่อทรงมีปัญหาทางการเมืองการปกครอง พระนางทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในช่วงที่พระสวามีเสด็จเยือนต่างประเทศ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด และปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม เมื่อจักรวรรดิฝรั่งเศสที่สองล่มสลาย หลังจากฝรั่งเศสพ่ายแพ้ในสงครามฝรั่งเศสปรัสเซีย พระจักรพรรดินีและพระสวามีของพระนาง ได้เสด็จลี้ภัยไปอังกฤษ ได้ตั้งรกรากที่คริสเลเฮิร์ส เคน หลังจากพระสวามีสิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก และตามด้วยพระโอรสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง พระนางได้ทรงย้ายไปที่ฟรานเบิร์ก แฮมเซีย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ที่ในชนบทไซนอส ทรงอยู่อย่างสันโดษ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระสวามีและพระโอรส ทำให้สุขภาพของพระนางทรุดโทรมลง แพทย์ได้แนะนำให้พระนางเสด็จเยือนบอนมัธที่ซึ่งมีที่พักเพื่อสุขภาพ แต่อดีตพระจักรพรรดินี เออเชนี ได้สิ้นพระชนม์ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยหกสิบสาม พระชนมายุ เก้าสิบสี่ พรรษา ในระหว่างเสด็จเยี่ยมพระญาติที่มาดริด พระนางเป็นพระมารดาทูลหัวในเจ้าหญิงวิกตอเรีย ยูจินีแห่งแบตเทนเบิร์ก พระธิดาในเจ้าฟ้าหญิงเบียทริสแห่งสหราชอาณาจักร ผู้ซึ่งหลังจากนั้นเป็นพระมเหสีในพระเจ้าอัลฟอนโซที่ สิบสาม แห่งสเปน